สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวล พารวย มื้อนี้ก็ เป็นเช้าของวันที่16คือมื้อสิแม่นมื้อ โชคๆหมานๆแล้วล่ะเนาะค่ะท่านผู้ชมเป็นโค้งสุดท้ายของ หวย ที่สิ ทางช่องสิ ได้ลำเลียงแต่ละสำนักให้ FC ทุกท่านฟังเด้อค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี โชคหมานในวันหวยออกมื้อนี้เด้อค่ะ คันมักคันชอบ แต่ละสำนักนี่ก็ จั่งค่อยคัดค่อย พิจารณาเบิ่งแล้วก็จั่งค่อยลงทุนเด้อค่ะคันบ่มักก็ เลื่อนผ่านเด้อค่ะ และต่อไปนี้ก็สิได้ฟังการสรุปเลขแต่ละสำนักเนาะค่ะ
ครับนี่แหละครับท่านผู้ชมตอนนี้ส.พาโชคก็ สิสรุปคร่าวๆของตัวเลขสำหรับงวดนี้ครับ ก็สิเริ่มต้นจาก หวยคำนวณของส.พาโชคครับอันดับแรกครับ พี่น้องก็เตรียมปากกาเตรียมสมุดไว้ด้วยครับเด้อเขียนตามครับ ครับสำหรับเลขคำนวณของส.พาโชคครับ สิเริ่มด้วย เลขติดเลขเด่นก่อนครับเลขติดเลขเด่นของส.พาโชค เลขเด่นเลขวิ่งครับ เลขเด่นก็มี2มี4ครับวิ่งก็มี4มี8ครับ เมื่อนี้ก็สิไปอย่างเร็วเลยเนาะครับเนาะ สำหรับเลขหลักครับ เลขหลักก็มีหลัก2หลัก4หลัก8ครับเพราะว่าถ้าเราสิตั้งหลักก็ต้องเป็นแบบนั้นครับ เริ่มต้นด้วยหลัก2ครับ หลัก2นี่ ก็มี21 28ครับ ตามมาด้วย62 82 52ครับ อันนี้คือเลขที่น่าจะเป็นไปได้สำหรับงวดนี้ครับสำหรับหลัก2ครับ แต่หลัก4ของส.พาโชคมีอยู่3คู่ครับมี43 47แล้วก็48ครับ สำหรับหลัก8หลัก8นี่ของส.พาโชคก็สิมี81 84 58 78 98 18ครับ ที่จริงเลขก็สิมีอยู่ประมาณ10คู่แต่อันนี้มันมีตัวกลับพร้อมมันก็เลยดูหลายขึ้นเนาะครับพี่น้องครับ สำหรับเลขดับ หลักหน่วยของส.พาโชควันนี้คือ5ดับหลักหน่วยครับพี่น้องครับ5ดับหลักหน่วยบนเท่านั้นครับ อันนี้คือเลขของส.พาโชคนะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับเลขคำนวณส.พาโชคครับ เลขหลักครับ เอาจังใดพี่น้องก็เตรียมสมุดปากกาหรือแคปหน้าจอไว้เขียนเอาเด้อครับเด้อ นี่แหละครับท่านผู้ชมคือสรุปแล้วก็เลขสูตรคำนวณของสพโชคกะเลขเด่น มี2มี4มี8เลขวิ่ง มี4กับ8ครับ เลขดับบน เลขดับบนครับมีหาดับหลักหน่วยบนเท่านั้นนะครับเด้อหาดับหลักหน่วยบนสำหรับเลขหลักของสพโชคครับ เลขหลักมันก็มีหลัก2ครับหลัก2นี่ ก็มี2 1 2 8 6 2 8 2 5 2ครับพี่น้องครับ หลัก4ก็มี4 3 4 7 4 8ส่วนหลัก8ก็มี8 1 8 4 5 8 7 8 9 8 1 8ครับ อันนี้ก็ คือเลขคำนวณของสพโชคครับ ครับต่อมานี่ก็คือเลขของคำนวณของพ่อหมอปีชานะครับสำหรับงวดวันที่16พฤษภาคม2564ครับเลขพ่อหมอปีชานี่ก็มีบ่หลายครับงวดนี้ก็ได้ครับ ครับนี่แหละครับก็คือเลขคำนวณของพ่อหมอปีชาครับ มี15 14 25 28 29 35 38 39 45 48 49 58 59ครับ เอาพี่น้องมักชอบตัวใดก็ลองเอาไปลงทุนเบิ่งนะครับถ้าอยากลงทุนตามพ่อหมอก็ เลือกเอาครับพี่น้องครับ ครับต่อมาก็มีเลขหลวงพี่ตรงครับเลขหลวงพี่ตรงนี่ ก็สรุปได้ง่ายๆก็มี5 5 9 7 5 7 0 5 7 9ครับ สองตัวก็มี37 24 02 97 71ครับอันนี้คือสรุปตอนท้ายแล้วนะครับ อันนี้คือสรุป อันนี้คือเลขหลวงพี่ตรงนะครับเด้อสำหรับงวดนี้ครับ คือสรุปคร่าวๆครับ ครับตอนนี้ก็สิมาถึงเลขของพ่อจำนะครับเลขของพ่อจำบ้านหนองบัวบานครับก็มีเลข มันเป็นเลขตัวเดียวกันก็มีของแม่นี่ของแม่แมวครับอันนี้เป็นเลขตัวเดียวกันครับสรุปที่พ่อจำไปจุดธูปครับ พ่อจำจุดธูป ก็ได้นี่แหละครับ พ่อจ้ำจุดธูป553นี่ครับเลขธูปครับเลขพ่อจ้ำฝันกะ458ครับ เลขที่แม่นี่เห็นอันนี้บ่มันเลขฝันเพิ่นเห็นคล้ายๆกับว่า เพิ่นมองไปเพิ่นเลี้ยวไปนี่แหละครับเพิ่นเห็น8กับ5สุดเทียเพิ่นเห็นตัวเดียวแต่วันนี้เห็นหลายตัวครับ ตอนนี้แม่แมวเลขแม่แมวครับ ก็มี185ครับ185นี่คือเลขแม่แมวฝันครับพี่น้องครับแม่แมวคือแม่ร่างเทียมบ้านสะแบงครับ เห็นกับ85ครับ เลขแม่แมว อันนี้คือแม่แมวในฝันครับ185ครับเลขแม่แมวฝันครับ สรุปแล้วเลข ทางฟังหนองบัวบานของพ่อจำ553 458 85 185นี่แหละครับ ครับตอนนี้ก็ มาตามเลขของน้องอ้นครับเลขของน้องอ้น ก็มีเลขธูปครับกับเลขไปจุดธูปที่ วัดบุรพารามเมื่อบ้านนี่นํครับแล้วก็มีบ้านเลขที่ครับอันนี้คือเลขของน้องอ้นครับ เลขธูปของน้องอ้นครับ จุดที่บ้านเมื่อทำพิธีครับจุดที่บ้านเมื่อทำพิธีคือได้612ครับ บ้านเลขที่ก็122แล้วก็เลขธูปเมื่อวานนี่ ได้201ครับที่จริงตัว2นั้นเป็นล่างๆอยู่ครับอยู่ธูปเมื่อวานนี้ ถ้าที่คิดว่าเป็น01ก็ได้ครับ ขันเฮาสิเอาตัวเดียวนะครับเอาคู่เดียวจะเป็น01แล้วก็ สำหรับเลข ธูปที่จุดที่บ้านครับ612ครับบ้านเลขที่ก็122ครับ แต่จริงๆแล้วเป็นเลขค่ายกันหมดครับ ถ้าพี่น้องมักชอบตามน้องอ้นก็ไปลงทุนได้ครับพี่น้องครับ ครับต่อมาก็ เป็นเลขปู510ครับปู510หรือปูนยมนะครับ เพิ่นบอกว่าเลขฝันหรือเลขนิมิตเนี่ยนะครับที่ไอ้ใครมาบอกก็มี4554เนี่ยครับไอ้ใครมาบอกแล้วก็มี8448ครับ คันเลข3ตัวก็ นี่แหละครับเลขไอ้ไข่มาบอกด้วยครับเด้อเลขไอ้ไข่มาบอก ของปู510ครับ ครับตอนนี้ก็ตามมาด้วยเลขคุณตาฝันแม่นครับพี่น้องครับเลขคุณตาฝันแม่นนี่ ก็เป็นเลขน้ำตาเทียนของเรานะครับเลขน้ำตาเทียนของเรา ก็สรุปได้ง่ายๆก็คือ ตัวเน้นๆก็คือ0550นะครับตัวเน้นของคุณตาเราก็เน้นไว้อยู่ครับ เดี๋ยวพี่น้องก็ลองตามไปเบิ่งนำกันครับ อันนี้คือตัวเน้นๆของคุณตาฝันแม่นนะครับ น้ำตาเทียนครับ507 07 70 50 05 57นี่คือตัวที่เน้นๆครับ ที่จริงเลขบ่หลายตัวหรอกครับแต่เรากลับครับอันนี้ของคุณตาฝันแม่นนะครับเลขน้ำตาเทียนครับ ครับตอนนี้ก็เฮาก็มาตามต่อน้องอ้อครับ เลขน้องอ้อ ตอนปู ตาเดียวหรือปูตาทิพย์มาประทับร่างน้องอ้อครับ ก็ได้11อันนี้คือน้องอ้อเป็นผู้ไห้เนาะครับคือปูไห้ว่าสั่นน้องอ้อเว้าออกมาเองครับ11แต่ว่าที่นี่ อันนี้คืออาจารย์ตรงมา ครับอันนี้ก็คือเลขของน้องอ้อครับ ที่ปูประทับร่างนะครับคือได้11ครับก็แค่นี้แหละครับได้ตัวเดียวครับ แต่หลวงพี่ตรงมาแปลเพิ่มเติมให้คือ811ครับก็แค่นี้แหละครับคือเลขของน้องอ้อครับ
ก็ แปลออกมาอีกที่หนึ่งกับ0110 1221นี่แหละค่ะท่านผู้ชม นี่คือเลขปู ประทับร่างน้องอ้อเนาะค่ะ กับหลวงพี่โตมาเติมตัวที่3ให้คือ811เด้อค่ะท่านผู้ชม
สำหรับเลขแม่ทุ่มฝันก็ได้ตัวเดียวครับเลขแม่ทุ่มฝันเมื่อวานนี่ที่ไปหาแม่ทุ่มก็ได้60ตัวเดียวนะครับเด้อสรุปแล้วก็ได้60ครับ ได้60ตัวเดียวอันนี้คือเลขของแม่ทุ่มครับ ง่ายๆ60พี่น้องคือจำได้เนาะครับ ครับตอนนี้ก็มาตามต่อเลขปูผาแดงครับเลขปูผาแดง ตอนนี้เลขปูผาแดง สำหรับงวดวันที่16พฤษภาคม2564ครับ ครับวันนี้เลขปูผาแดงนะครับท่านผู้ชมครับ851 51 59 094ครับวิ่ง0วิ่งหาบนสั่นครับอันนี้คือเลขปูผาแดงครับท่านผู้ชมครับ เลขปูผาแดงมาจุดธูปที่บ้านพ่อจำครับมาขอที่ภูมิบ้านพ่อจำได้251ครับ แล้วก็เลขตะเขียวมาบอกกะ ตะเขียวมาเขียนให้กับ215 512แล้วก็มี9119ครับอันนี้คือเลข ปูผาแดงครับ251ครับอันนี้คือเลขธูปครับเลขธูปของปูผาแดงที่บ้านพ่อจำครับ ครับตอนนี้ครับมาตามต่อปูผาแดงอีกครับคือปูผาแดงไปที่วัดป่า ดงนาเพื่อนครับ วัดป่าดงนาเพื่อนนี่ก็ได้ นี่ครับ วัดป่าดงนาเพื่อนที่ปูผาแดงไปเมื่อนั้นก็ ให้วิ่งหาครับ วิ่งหาวิ่งศูนย์ครับสำหรับ2ตัวก็หา1หา3ครับ แล้วก็แถมเป็นเลข3ตัวมากอันนี้เป็นกับมี660 950ครับอันนี้คือที่วัดดงนาเพื่อนครับที่ปูผาแดงไปครับ ครับมาตามต่อที่วัดดงนาเพื่อนนี่แหละครับวัดดงนาเพื่อนบันทอนนี่ครับ วัดดงนาเพลิน เลขย่าเขียนให้28ครับเลขย่าเขียนให้28เลขอาจารย์ฟัน835 738 35แล้วก็40ครับ6ตัวมี065 758ครับอันนี้คือเลขพระอาจารย์เพิ่นฝันได้ครับ ส่วนรถปิกอัพที่ บรรทุกหลังยามาที่ วัดทอนนาเพิ่นกับมี เลขทะเบียนรถปิกอัพกับ9252ครับ รถเข็น843115ครับ ครับอันนี้คือ ที่วัดดงนาเพื่อนครับ ครับอันนี้ก็คือลายมือของคุณตาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับพี่น้องครับ เลขหลักก็มี3มี4มี9มี1ครับมี7มี3มี0ครับที่จุดๆนั่นหมายถึงว่าเลขเน้นที่ตัวที่สีหนามาหนาสีมาว่าซั่นครับ ที่เน้นให้ทางขวามือนี่ก็มี5มี6มี8ถ้า2จุดแสดงว่าแห้งครับมาแห้งว่าซั่นครับ อยู่ทางซ้ายมือก็เน้น3 3หนาจะมาแห้งว่าซั่นครับกับ9ครับ แล้วก็เล่าจับคู่ให้ก็มี53 95 13 16ครับ อันนี้คุณตาล้านเปอร์เซ็นต์จับคู่ให้ครับ มาฟังนี่ครับ เลขหลักสิบครับ แล้วว่าหลักสิบก็มี1มี8มี5มี6ครับอันนี้หลักสิบหลักหน่วยมี9มี6มี3ครับ หลักร้อย มี1มี3มี4มี0ครับ เลขที่บ่น่าจะมางวดนี้ก็มี0มี4มี7มี2มาสั่นละว่าครับอันนี้คุณตาล้านเปอร์เซ็นต์เนาะครับเนาะ อันนี้ก็คือเลขแม่กายครับเสียงนกห้องครับเสียงนกห้อง3 7 7 8 8 3นะครับ แล้วก็มาตามด้วยทะเบียนรถ โควิดสั่น6 4 5 5 3 5ครับเอาอันนี้ก็คือของแม่กายอัน แต่ว่ากาถ้า ที่สรุปหลายๆก็มีอยู่ อันนี้คือเลข คลิปแรกๆของแม่กายด้วยครับพี่น้องครับ ครับอันนี้ก็เลขปู่ชัยวานครับ เลขปู่ชัยวานครับบน5 1 2 8ครับ ปู่เล่าเน้น4 5 1เลข3ตัวครับวิ่งหาครับ5 2 8 5 1 2 8ครับ ลาง3 9 3 7 2 7ครับอันนี้เลขปู่ชัยว่านครับ สำหรับปู578หรือปูซองดาวก็ยัง วิ่ง2ล่างตัวเดียวนะครับ2ล่างตัวเดียวได้2ล่างตัวเดียวครับอันนี้ก็คือปูซองดาวครับ ปู18ครับ ปู18นี่วิ่งหาครับ เลขเล่าก็มี53 52ครับ53 52เนี่ยครับ อันนี้คือปู18ครับ
ค่ะก็มาสรุปตัวเลขปู่40เนาะค่ะ ปู่40นี่ ซ่องดาวเนาะค่ะโอล่างอย่างเดียวเนาะค่ะ ล่างอย่างเดียว41 46 81 86ค่ะ เลขของปู่40เนาะค่ะ41 46 81 86ค่ะล่างอย่างเดียวว่าซั่นปู่ละว่าเนาะค่ะเนาะ สรุปโค้งสุดท้ายของปู่40เด้อค่ะ40กับ80เด้อค่ะ40 80เด้อค่ะพี่น้อง โค้งสุดท้ายแล้วค่ะมื้อนี้วันที่16วันหวยออกเนาะค่ะพี่น้อง40 80ค่ะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชมเลข งวดที่แล้ว ปู่เพิ่นให้18ค่ะแต่งวดนี้เพิ่นว่าวิ่งหา แล้วก็เพิ่นก็ให้มาแล้วเด้อค่ะ53 52 53 52ค่ะท่านผู้ชม คันมักคันชอบก็ เอาไปลงทุนเบิ่งเนาะค่ะ นี่คือตัวเลขคุณศักดิ์สิทธิ์ โค้งสุดท้ายเนาะค่ะ47 57 67ค่ะ47 57 67แต่ว่าตัวยืนของเพิ่นก็ยังคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง973นี่เนาะค่ะเนาะ แล้วเพิ่นแถมมาอีกตัวหนึ่งแต่แอดบ่ได้เขียนลงเนาะค่ะเพิ่นว่า27เพิ่นมักเป็นพิเศษว่าซั่น27เด้อค่ะของคุณศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะ ย้ำอีกที่หนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง เลขพ่อจำ ฝัน458ค่ะพี่น้อง เลขแม่นี่ก็85เลขธูปพ่อจำไปขอน้ำปูดำเด้อค่ะ553เด้อค่ะนี่คือ ตัวเลขของพ่อจำเนาะค่ะ ตัวเลขของแม่แมวก็คือ185เด้อค่ะพี่น้อง185ค่ะ ปู150ก็คือ4554 8448ย้ำโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ เลขน้องอ้น จุดธูปอยู่บ้านมือบวงสรวงเด้อค่ะ612 612แล้วก็บ้านเลขที่น้องอ้นกัน122เด้อค่ะ จุดอยู่วัดหลวงพี่โต้งเมื่อวานนี่ก็201ค่ะ201แต่ว่า2บ่ชัดเด้อค่ะแต่ชัดคือ01เด้อค่ะท่านผู้ชม นี่คือเลขน้องอ้นธูปน้องอ้นค่ะกับบ้านเลขที่ค่ะ นี่คือเลขหลวงพี่โต้งเด้อค่ะ975 975 37 02 22 11แล้วก็ หลวงพี่โต้งแล้วว่า1สีแท่น0ได้คือกันก็คือประมาณ12ไป แบบนี้เนาะค่ะ นี่คือของพี่โต้งหลวงพี่โต้งค่ะ ตาฝันแม่นก็507ค่ะ507 0770 5005 757ค่ะ แม่ทุ่มค่ะ77แล้วก็68 74แล้วก็แถมมาอีกแอดไม่ได้เขียนลงค่ะ60ค่ะ60สำหรับแม่ชีดมเด้อค่ะแม่ชีดม128 51 50วิ่งหาค่ะ แล้วเพิ่น ว่าเพิ่นถืองวดก่อนเนาะ672บาทนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิกลับมาอีกอยู่นี่ก็คือปริศนาเนาะค่ะ สำหรับปู่ฤาษีก็14967ค่ะ14กับ967ค่ะ สำหรับพ่อล้อมเด้อค่ะ191 19 51 15 50 105ค่ะนี่คือพ่อล้อมค่ะ สำหรับเจ๊จินดาค่ะ538นะคะ538เนาะค่ะ นี่คือเลข ธูปปู่ผาแดงเด้อค่ะ5251ค่ะ251แล้วก็ เลข ตาเขียว215 512 9119นี่แหละค่ะท่านผู้ชม จุดอยู่บ้านพ่อจำเด้อค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ ท่านผู้ชมก็คือสิได้ฟังหลายสำนักใส่กันแล้วเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับเลขหลวงพี่โต้ง โค้งสุดท้ายเด้อค่ะ เนี่ยเพิ่นไอ้โทรมื้อเช้านี่คนสนิทเพิ่นโทรมาคือ579เด้อค่ะ579กับ71ค่ะ นี่ที่ตัวเลขเพิ่นทั้งหมดนี่ ก็คืออยู่ตามนี้นะคะตามนี้ค่ะ นี่เป็นตัวเลขของหลานสาวค่ะ457ค่ะ457งวดที่แล้วเพิ่น มี5272ค่ะ5272เลขหลานสาวเด้อค่ะ เพิ่นบ่ได้ฝันแต่เพิ่นเห็นตัวเลขลอยหา หลานสาวของแอดเองนี่แหละค่ะท่านผู้ชม อายุเพิ่งได้20กว่าปีค่ะ แค่สิมีเส้นจักหน่อย เดี๋ยวก็เบิ่งไว้เด้อค่ะอย่าฟ้าวลงทุนเด้อ เดี๋ยวงวดหน้า บางที่ เพิ่นเห็นเพิ่นสิส่งให้คุณยายเลย ค่ะสำหรับตัวเลขแต่ละสำนักแต่ละ ไอ้เจ้านี่ก็ คือสิ FC ทุกท่านก็คือสิเห็นแล้วเนาะค่ะ ว่า สำนักใดควรสิจับตาเบิ่งแล้วก็เอาไปลงทุนเนาะค่ะ ก็ ตัวเลขมันก็หลายมากมายหลายสำนักก็ พี่น้องก็พิจารณาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ การลงทุนมีความเสี่ยง ก็ภายในงวดวันที่16มื้อนี้ ก็แอดก็ขออวยพรให้ทุกท่าน FC ทุกท่านจง โชคดีร่ำรวยโชคหมานสุผู้สุคนเด้อค่ะ ขอให้เฮงเฮงรวยรวยทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้ก็คือสิพอแค่นี้ก่อนถ้าถูกใจ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็น กำลังใจให้ทางช่อง สิได้หาสิ่งดีๆใหม่ๆมาฝากท่านผู้ชมในโอกาสต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ละค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ โชคดีค่ะ โชคดีค่ะ